สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจและช่อง Ning อสังหาพะเยาค่ะ วันนี้เราพาทุกคนค่ะมาดูบ้านสวยๆอีกหนึ่งหลังนะคะ ในโครงการกุลสิริวิวสองค่ะ ตำบลแม่ต๋ำ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ โครงการกุลสิริวิวนะคะ เป็นโครงการจัดสรรเต็มรูปแบบนะคะ จุดเด่นของเขาค่ะ จะมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ หรือว่ามียามนะคะ หน้าโครงการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดรอบโครงการนะคะ ระบบสาธารณูปโภคค่ะ ครบครันนะคะ ไฟฟ้าประปานะคะ ระบบขยะนะคะ ถนนโครงการก็กว้างมากๆนะคะ รถสามารถที่จะสวนกันได้แบบสบายเลยค่ะ แล้วภาพจริงบรรยากาศจริงที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศโครงการแบบจริงๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้นะคะ มาที่โครงการกุลสิริวิวหลังนี้ได้เลยนะคะ หลังนี้พร้อมเข้าอยู่ตกแต่งบิวอินเรียบร้อยแล้วสวยๆเลยนะคะ ทุกคนเพิ่งทำเสร็จกันไปหมาดๆเลยทีเดียวแหละ นี่ค่ะทุกคน สี่สิบ ยูนิตนะ แล้วก็หลังที่เราจะพาทุกคนมาดูนะคะ เป็นบ้านสองชั้นค่ะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ บนเนื้อที่ หกสิบ ตารางวานะจ๊ะ พื้นที่ใช้สอยค่ะ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรกว้างมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วโครงการกุลสิริวิวสองนะคะ เข้าจากถนนสายหลักเส้นพหลโยธินค่ะ ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้าโน้นละจ้ะ แล้วก็โครงการกุลสิริวิวนะคะ อยู่ห่างจากสี่แยกแม่ต๋ำตลาดสดแม่ทองคำแค่ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะ แล้วถ้าใครค่ะจะขับรถเข้าตัวเมืองพะเยาค่ะ จากโครงการกุลสิริวิวก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรค่ะ แล้วถ้าใครจะไปมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ หลังนี้ก็อยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยพะเยาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ แล้วอีกหนึ่งจุดเด่นนะทุกคนที่นี่เนี่ยอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยค่ะ หนึ่งจุดนะคะ สำคัญสำคัญที่เจริญมากๆนะคะ เพราะถ้าหากว่าสนามบินจังหวัดพะเยาขึ้นนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะอยู่ไม่ไกลจากสนามบินค่ะ นั่นเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่ลูกค้าเลือกซื้อบ้านที่โครงการนี้นะคะ แล้วก็เลือกซื้อหลังนี้ค่ะ แล้วอยากจะบอกว่านะคะ ส่วนใหญ่ค่ะทุกคนที่มาเลือกซื้อโครงการนี้ก็จะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยพะเยา อาจารย์มหาวิทยาลัยพะเยาแทบทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนภาพบรรยากาศโครงการนะคะ ใครอยากอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะจ๊ะมาได้เลยค่ะที่โครงการกุลสิริวิวสองนะคะ แล้วก็แอดมินรับผิดชอบนะจ๊ะขายบ้านหลังนี้อยู่นะทุกคน ใครอยากได้จะรีบมาเลยนะคะ หลังนี้ตกแต่ง built-in ไปเรียบร้อยนะคะ เฉพาะค่า built-in นะทุกคนครึ่งล้านนะจ๊ะ แอบกระซิบแอบบอกกันจ้า อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูบ้านกันแล้วนะ หลังที่เราจะพาทุกคนมาดูก็หลังนี้ละจ้ะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะจ๊ะ หลังนี้เลยทุกคนนะคะ สวยๆกว้างๆกันไปเลยค่ะนี่ค่ะ ทางเข้าโครงการนะคะ มีรปภ.ค่ะ รักษาความปลอดภัยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยจ้ะใครที่เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยนะ มาที่โครงการนี้ได้เลย ถนนโครงการก็กว้างมากๆจ้ะทุกคนนี่บรรยากาศก็น่าอยู่ มีสนามเด็กเล่นให้ตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงนะ ก็พากันมาเล่นที่ตรงนี้นะคะสำนักงานขายเขาก็อยู่ตรงนี้ละจ้ะทุกคนป่ะเดี๋ยวเราจะขับรถนะคะ พาทุกคนค่ะเข้าไปดูในโครงการกันแล้วนะ ว่าหลังที่เราจะพาทุกคนไปดูนะจ๊ะ หน้าตาเขาเป็นยังไงอะไปดูกันเลยจ้ะทุกคนนะคะ ต้องยอมรับค่ะว่าโครงการนี้ถนนกว้างมากๆนะคะ ทุกคนรถสวนกันได้แบบสบายๆเลย นี่ทุกคนนะคะเขาก็มีหลายไทป์ให้เลือกนะ แต่ไทป์ที่เราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ไทป์ เอ ค่ะกว้างที่สุดเลยจ้ะ ต้องบอกว่านะคะ เงินเดือนธรรมดาซื้อไม่ได้นะหลังนี้ นี่เลยค่ะ สวยๆค่ะทุกคนนะคะ สองชั้นจ้ะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ บนเนื้อที่ หกสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะเธอ กว้างมากๆเลยจ้ะนะคะ ทำความสะอาดก็นะนิดนึงนี่ สไตล์นะคะ โมเดิร์นค่ะ ผสมมินิมอลนิดๆนะจ๊ะนี่เลย ด้านหน้านะคะ ประตูรั้วเป็นประตูรีโมทนะจ๊ะ ประตูก็มีสองประตูนะ ประตูเล็กกับประตูใหญ่ปะ เขาไปดูด้านในกันเลยจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เดินสำรวจแต่ละจุดนะจ๊ะ นี่ค่ะ ลงจอดรถกว้างๆเลย จอดรถได้สองคันสบายๆนี่ค่ะ ระบบขยะนะจ๊ะ มีให้เรียบร้อยนะคะ แต่ละบ้านจ้ะทุกคน นี้เลยโซนด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ สวยๆเลยจ้ะ ใครที่อยากได้บ้านสวยๆหลังใหญ่ๆนะคะโครงการคุณภาพจากเพื่อนบ้านคุณภาพนะจ๊ะทุกคนมาที่โครงการนี้ได้เลยหลังนี้ได้เลยนะ อยากบอกว่าหลังนี้ฉันขายนะเธอใครอยากได้นะรีบมาเลยอ่านี่ทุกคนพื้นที่นะคะด้านข้างของตัวบ้านจ้ะก็เหลือเยอะมากๆนะคะ อันนี้เขาเทเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ กันหญ้าจ้ะ ก่อนจะไปดูในบ้านนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะ เดินดูรอบๆบ้านกันก่อนนะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนค่ะ ประกอบกับการตัดสินใจนะคะใครที่หาบ้านหลังใหญ่นะคะ ใครที่ครอบครัวใหญ่ๆจะทุกคนอยู่กันหลายคนนะ หลังนี้ได้เลยค่ะ เพราะหลังนี้นะคะ ทุกคนสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำเลยนะ กว้างมากนี่ค่ะ โซนด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ติดตั้งแทงน้ำปั๊มน้ำเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนนี้เขาก็แถมให้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะทุกคนเขาโรยหินจัดสนามหญ้าเอาไว้นะจ๊ะ แต่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ ทุกคนหญ้าก็อาจจะขึ้นนิดนึงจ้ะ แต่ถ้าใครนะคะซื้อไปแล้วจ้ะทุกคนดูแลอย่างดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนค่ะที่สามารถใช้เป็นโซนพักผ่อนได้นะ นี่ค่ะ อ่ะไปดูด้านในบ้านกัน โซนนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ทุกคนกว้างๆเลย built-in เรียบร้อยนะคะ สำหรับโซนที่จะใช้วางทีวีนะคะ ก็สวยๆค่ะ เล่นไฟเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี่ built-in ตกแต่งเอาไว้เรียบร้อยค่ะ ใครที่ซื้อไปนะคะ ก็ขนกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยจ้ะ ไม่ต้องทำอะไรละ อันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โซนนี้ก็จะมีที่นั่งเล่นที่นั่งชิลนะคะ พักผ่อนสังสรรค์กันภายในครอบครัวได้ด้วยนะคะ ถ้าใครมีเพื่อนมาบ้านค่ะ โซนนี้ก็สามารถที่จะพักผ่อนนะคะ ปาร์ตี้กันได้นะ แล้วครัวค่ะ เขาทำเป็นครัวฝรั่งนะคะ อยู่ในบ้านเรียบร้อยจ้ะ โซนนี้ก็ built-in เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ติด hood ดูดควันไว้เรียบร้อยจ้ะ แล้วมีเตาอบให้ด้วยนะทุกคนนี่เคาน์เตอร์ครัวค่ะ ก็ built-in ไว้แล้วนะคะ สวยๆเก๋ๆใครชอบห้องรับแขกกว้างๆนะคะ ก็มาที่หลังนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนนะคะ โซนนี้น่านั่งมากๆเลยนะคะ พักผ่อนสังสรรค์กันในครอบครัวค่ะ ชิลสุดๆเลยค่ะ นี่ชั้นบนนะคะทุกคน แล้วก็ประตูตรงนี้นะคะ ทะลุไปลงจอดรถนะจ๊ะ ครัวเขา built-in ไว้สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีห้องเก็บของใต้บันไดให้ด้วยนะคะ ทุกคนห้องนี้เลย ถ้าใครของเยอะนะจ๊ะ ทุกคนไม่มีที่เก็บนะ เอามาเก็บที่ห้องเก็บของใต้บันไดตรงนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนก็กว้างๆนะ บ้านเราจะได้ไม่รกนะคะ ทุกคนมีที่เก็บของแบบนี้นะ อ่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนเล็กกันก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ ประตูที่ทะลุไปลงจอดรถนะคะ ถ้าใครไม่อยากเข้าประตูด้านหน้านะคะ จอดรถเสร็จก็เข้าประตูตรงนี้ได้เลย ดูห้องนอนเล็กกันค่ะทุกคน โซนนี้นะคะ ก็กว้างๆค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องนอนเล็กนะคะ ทุกคน ถ้ามีแขกไปใครมานะคะ ก็มานอนห้องนี้ได้เลยค่ะ ห้องนอนเล็กห้องนี้นะคะ จะอยู่ชั้นล่างของตัวบ้านนะคะ โล่งโปร่งค่ะไปดูห้องน้ำชั้นล่างกันค่ะทุกคน กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วห้องน้ำเขากว้างมากเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะทุกคน ชั้นสองจะมีสามห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ ไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะทุกคน ห้องนอนใหญ่จะเป็นห้องนอนที่กว้างที่สุดแล้วก็ built-in ไว้เรียบร้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนนี้นะคะ built-in โต๊ะวางทีวีที่วางทีวีเอาไว้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีระเบียงด้วยนะคะ เอาไว้มานั่งเล่นค่ะ ยืนดูวิวรับลมชิลๆนะคะ มองจากชั้นสองออกไปจากทุกคน ก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้แหละนะคะ ก็จะเป็นโซนด้านหน้าของตัวบ้านนั่นเองจ้า นี่เลยเงียบสงบมากนะคะทุกคน บรรยากาศน่าอยู่เลยทีเดียวแหละ ห้องนอนใหญ่นะคะ เขา built-in เอาไว้หมดแล้วนะ ทุกคนแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ โซนนี้ก็สามารถที่จะนั่งทำงานอ่านหนังสือได้นะคะ ตู้เสื้อผ้าก็ built-in เอาไว้เรียบร้อยค่ะ สูงสูงเก็บของได้เยอะๆนะคะ ใหญ่ๆกันไปเลยค่ะ สำหรับตู้เสื้อผ้านะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบเสื้อผ้าเยอะนะ ทุกคนนี้เลยค่ะ ทำไว้หมดแล้วนะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนห้องแต่งตัวได้เลยแหละนะคะ ห้องน้ำก็อยู่โซนนี้จ้ะ แล้วคุณสามีภรรยานะจ๊ะไม่ต้องแย่งที่แต่งตัวกันนะนี่จะมีหนึ่งจุดนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งจุดด้วยค่ะ ไว้แต่งตัวนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนนะคะ ตู้กระจก ห้องน้ำนะคะ ตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งจุด โต๊ะเครื่องแป้งอีกหนึ่งจุดจ้ะ เก็บของได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเขา built-in ไว้สูงมากทุกคน ไปดูห้องน้ำในห้องนอนใหญ่กันค่ะ ก็ built-in ไว้แบบสวยๆเลยค่ะ นี่กระจกนะคะ โซนอ่างล้างหน้าค่ะ นี่เลย เรียบหรูดูดีนะคะ ใครชอบสไตล์นี้จะมาที่บ้านหลังนี้ได้เลย ตรงนี้มี rain shower ให้ด้วยนะคะ มีอ่างอาบน้ำค่ะ เอาไว้แช่น้ำอุ่นค่ะ เวลาทำงานมาเหนื่อยๆเครียดๆนะคะ ก็จะได้นอนพักผ่อนค่ะ แช่น้ำแบบสบายๆเลยค่ะ ใครชอบแบบนี้สไตล์นี้นะคะ หลังใหญ่ๆแบบนี้จะมาที่บ้านหลังนี้ได้เลย แล้วถ้าใครสนใจนะคะ อยากนัดดูบ้านนะคะ ทุกคนโทรนัดกันก่อนล่วงหน้านะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด ห้า สาม สาม เจ็ด ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ แปด แปด นะคะ สอง หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า เก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก นะจ๊ะ ใครอยากดูบ้านหลังนี้แบบจัดเต็มนะคะ โทรนัดล่วงหน้ากันก่อนได้เลยค่ะ ใครอยากเป็นเจ้าของอยากจับอยากจองนะคะ มาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะ นี่เลยค่ะ ใครชอบสไตล์การตกแต่งแบบนี้จ้ะ มาเลย แล้วก็วันนี้นะคะ สำหรับหลังนี้ค่ะ ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนบาทจ้ะ ค่าโอนค่าภาษีก็คนละครึ่งนะคะ ใครสนใจมาดูได้เลย นัดดูได้ทุกวันนะคะ ไปดูห้องนอนเล็กห้องที่เหลือกันค่ะทุกคนนะคะ ห้องนอนเล็กห้องแรกที่เราจะพาดูนะคะ ก็ห้องนี้ละค่ะ ต้องบอกว่าห้องนี้หน้าต่างเขาเก๋มากๆเลยนะ โซนนี้ใครจะจัดโต๊ะเป็นโซนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ ทุกคน โต๊ะอ่านหนังสือค่ะ นั่งเล่นได้เลยนะคะ ชิลๆ ส่วนห้องน้ำค่ะ ก็จะอยู่ด้านในนะคะ ไปดูห้องน้ำเขานิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะ โซนห้องน้ำนะคะ ก็กว้างๆค่ะแยกโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยนะคะ มี rain shower ให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำแต่ละห้องของบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคน กว้างมากๆนะคะ โดยเฉพาะห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะ นี่เลยค่ะ ถ้าใครอยากใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ในบรรยากาศแบบนี้จ้ะ มาที่หลังนี้ได้เลย ตกแต่ง built-in เรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไร ทำความสะอาดพร้อมเข้าอยู่ต้อนรับลูกค้าแล้วด้วยนะ สำหรับหลังนี้นะคะ ไปดูห้องนอนเล็กห้องที่เหลือกันค่ะทุกคนนะคะ ห้องนะจ๊ะ อ่ะไปดูกันเลยนะคะ ห้องนี้ก็กว้างๆโล่งๆค่ะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำเขานะคะ ก็กว้างๆค่ะทุกคน กั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ มี rain shower ไว้ให้ด้วย บ้านหลังนี้ค่ะ สองชั้น สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ บนเนื้อที่ หกสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ วันนี้มาในราคา สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ ใครสนใจนัดดูได้ทุกวันนะคะ